สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ ซินแสเข่งเผยสุดอึ้งดวงทักษิณคุกแรง ยืนยันชั้น 14 เป็นเหตุ พร้อมย้ำชัดคนที่มีบทบาทเป็นกุญแจสำคัญคือบิ๊กโจ๊ก เรียกได้ว่าหน้าดวงทักษิณเนี่ยก็ยังไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะชั้น 14 ค่ะ น่าจะเป็นเหตุให้กลับคุกมากที่สุด แต่ว่าบุคคลสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทก็คือบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะ แข่งเรือแข่งพายในแข่งได้นะคะ แต่แข่งบุญวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้ค่ะ ยิ่งวัดกันที่ดวงชะตาบารมีคนดวงดีดวงสวยเนี่ยดวงบุญบารมีสูงที่แตกต่างกันติดตัวมาตั้งแต่เกิด จับยามสามตาวันเดือนปีเกิดติดตัวเรามาเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยากค่ะ แต่อย่างว่าค่ะเรื่องโหราศาสตร์ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เชื่อหรือไม่ก็ต้องวิเคราะห์แยกแยะกันตามแต่นานาจิตตังค่ะ อย่างล่าสุดนะคะซินแสเข่งเนี่ยนักโหราศาสตร์ชื่อดังค่ะก็ออกมาผ่าดวงวิกฤตบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนั่นเองเทียบชัดๆกับดวงชะตาของนายทักษิณชินวัตรภายหลังที่มีข่าวกระจายออกมาว่าบิ๊กโจ๊กกลายเป็นหนึ่งกุญแจดอกสำคัญค่ะที่เตรียมให้การกับปปช.ขึ้นไปเยี่ยมนายทักษิณบนโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ซินแสเข่งเปรียบเทียบดวงชะตาทั้งสองคนนี้นะคะเทียบกันชัดๆให้ฟังเลยว่าถ้าถามว่าดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กกับดวงชะตาของทักษิณเนี่ยใครดวงดีกว่ากันจริงๆแล้วไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ค่ะแล้วก็สาหัสไม่ต่างกันในรอบปี 2567 นี้ซึ่งดวงบิ๊กโจ๊กนั้นก็ถือว่าเป็นดวงปะทะดวงแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังแล้วก็วุ่นวายแต่ว่าดวงชะตาของทักษิณในรอบปี 2567 นั้นก็เป็นช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์ตกดวงชะตาขัดแย้งสร้างความเป็นศัตรูมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งให้เกิดขึ้นก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจแล้วก็มีผลต่อเนื่องค่ะไปจนถึงมีนาคมของปี 2568 หลังจากนั้นแล้วดวงชะตาของคุณทักษิณเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะได้เป็นปีที่เกื้อกูลส่งเสริมสนับสนุนแต่ก็ดูที่การกระทำแล้วก็พฤติกรรมอีกด้วยว่ายังทำร้ายตนเองอยู่หรือไม่ส่วนล่าสุดนะคะบิ๊กโจ๊กที่จะเข้าไปให้ปากคำกับปปช.ค่ะเรื่องของชั้น 14 เนื่องจากบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมคุณทักษิณค่ะในดวงชะตาของคุณทักษิณกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีผลเบียดเบียนนะคะให้เดือดเนื้อร้อนใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต ถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและคุณทักษิณชินวัตรที่มีดวงชะตาที่ปะทะกันก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งสร้างความไม่เข้าใจก่อให้เกิดความเป็นศัตรูเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นให้อึดอัดใจไม่สบายใจ ในพื้นฐานดวงชะตาของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานนั้นในรอบปี 2567 นี้ถือว่าเป็นปีแห่งการปะทะเป็นปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นสร้างปัญหาความแตกแยกวุ่นวายสับสนตลอดจนถึงรอบอายุเข้าเคราะห์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี 2566 มาจนถึงปี 2567 และไปสิ้นสุดเอาเดือนมีนาคมของปี 2568 เพราะฉะนั้นพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอให้ใจเย็นๆหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นที่จะก่อให้เกิดอุปสรรค ส่วนทางด้านคุณทักษิณชินวัตรก็เช่นเดียวกันรอบอายุเข้าเคราะห์มีเรื่องให้หงุดหงิดใจไม่สบายใจไม่ได้ดังใจที่คาดหวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี 2566 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2567 และไปสิ้นสุดเอาเดือนมีนาคมของปี 2568 เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้ถือว่าคุณทักษิณจะต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น หลังจากเดือนมีนาคมไปแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่คุณทักษิณต้องไม่ทำร้ายตนเองไม่สร้างปัญหาความขัดแย้งเป็นศัตรูก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจยุแย่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเบียดเบียนสร้างเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นให้ไม่สบายใจ หากไม่ทำในสิ่งต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ในขณะเดียวกันนั้น หลังจากที่พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานได้มีการชี้แจงว่าจะเดินทางไปให้ปากคำต่อปปช.เกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้มีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมเยียนคุณทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 แล้วก็จะได้ชี้แจงให้ปากคำต่อปปช.ว่าได้มีโอกาสขึ้นไปและพบอะไรบ้าง บนชั้น 14 นั้น ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคุณทักษิณชินวัตรนั้นโอกาสที่จะถึงจุดจบนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าในดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรและดวงชะตาของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานนั้นเป็นเส้นขนานกันโอกาสที่จะบรรจบนั้นก็คงจะยาก เดินทางร่วมกันก็จะมีปัญหาความแตกแยกเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นหลังจากที่พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานนั้นไปให้ปากคำกับปปช.แล้วก็คงต้องจับตาดูว่าคุณทักษิณนั้นจะมีโอกาสรอดหรือไม่รอดแต่โอกาสที่จะต้องถูกดำเนินคดีและมีโอกาสติดคุกนั้นมีมากกว่าถึงแม้ว่าปี 2568 นั้นจะเป็นปีที่เกื้อกูลส่งเสริมและสนับสนุนก็ตามแต่ดวงชะตาของคุณทักษิณนั้นมีวิบากกรรมที่จะต้องเจอปัญหาและปัญหาต่างๆนั้นก็จะทำให้ ถึงจุดจบของคุณทักษิณอย่างแน่นอน
ขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 14 มกราคมนี้ค่ะก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.และนางสิรินัดดาหักพานภรรยาได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสน.บางรักโดยอาศัยจังหวะนักข่าวออกไปจากโรงพักค่ะเข้ามาที่สน.บางรักขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวแจ้งอีกด้วยค่ะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวยืนยันกับทางพันตำรวจเอกธรรมศักดิ์สารบุญผู้กำกับสน.บางรักนะคะและพนักงานสอบสวนบางรักว่ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วขอความเป็นธรรมให้ตนเองด้วยโดยยืนยันว่าคดีนี้ปปช.ดำเนินคดีไปบ้างแล้วกับตนเองแต่ว่าไม่ทราบว่าทำไมปปง.จะต้องดำเนินคดีด้วยเพราะว่าตนก็ได้ทำการชี้แจงให้ทราบแล้วรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นก่อนที่พนักงานสอบสวนสน.บางรักสอบปากคำเสร็จสิ้นและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และภรรยาก็เดินทางกลับค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ